เดี๋ยวเราจะเตรียมแช่ถั่วแล้วนะ นี่เราได้ถังมาใหม่ใช่ไหมแบบนี้ หาง่ายๆของใช้ในบ้านนะคะ โอเคเดี๋ยวจะไปล้างถั่วนะ แล้วเดี๋ยวก็จะต้มน้ำ คือเราสำหรับสแตมนะสแตมจะแช่ คือล้างเนาะ ที่แตมบอกว่า ต้องล้างสองครั้งสามครั้งห้าครั้ง แล้วแต่ไง เพราะว่า แล้วแต่ว่าเราอ่ะจะได้ถั่วมา คือต้นทุนของถั่วหรือพันธุ์ของถั่วมันก็มีส่วนนะ แต่แตมคิดว่ายี่ห้อนี้น่าจะโอเคนะ คือก่อนหน้าที่แตมใช้ยี่ห้อเอราวัณอ่ะเนาะ คือเขาจะฝุ่นเยอะแล้วเขาก็จะเป็นเม็ดแตกๆๆๆเยอะมาก เพราะงั้นจะแตมต้องล้างมากกว่าห้าครั้งแน่นอนนะคะ อ่าโอเค งั้นก็พี่น้องก็พิจารณาดูแล้วกันว่าพี่น้องจะได้พันธุ์ของเมล็ดถั่วเขียวเนี่ยมาแบบไหนเนาะ อันนี้ก็คิดว่าน่าจะดีนะ ดูจากข้างนอกแล้วเนี่ย เออ ดูเม็ดเต่งเม็ดใหญ่ดีนะ เดี๋ยวจะไปล้างก่อน ไปล้างแล้วก็ ไปล้างแล้วก็เอามาแช่น้ำธรรมดารอก่อน แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะไปต้มน้ำ แล้วค่อยมาเอาผสมที่หลังเนาะ อันนี้แล้วแต่นะ ทุกคนก็ปรับเปลี่ยนได้เลยตามอัธยาศัยนะคะ กำลังใจ <laughs> น้องหมาเชียร์ น้องหมาเชียร์ อ่ะเชียร์เชียร์เชียร์ แม่แช่ถั่วนะคะ โอเคนะ ก็ขอให้ทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ เอ่อ มีสุขภาพที่ดี มีความสุขนะคะ แล้วก็คิดหวังสิ่งใดนะ ที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมนะคะ ก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจปรารถนาทุกๆประการเด้อ เดี๋ยวแช่ถั่วกันนะ เดี๋ยวขั้นตอนการแช่ถั่วเดี๋ยวจะจะจะพูดต่อเนื่องกันไปแล้วกันเนาะ แต่นี่ก็คือว่าจะหยุดชั่วคราวไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวทำต่อยาวกันไป โอเคเรา เตรียมถั่วไว้ทำน้ำเลย เราจะทำจะแช่ โอ้แต่มันก็แช่ได้ ถังละสองเลยนะ เพราะถังมันใหญ่เนาะ แต่เราใส่ไปสองเลยแล้วกันพี่น้องจ๋า ตอนแรกก็คือเตรียมไว้ว่าจะใส่ เอ่อถังละถุงเนาะ แต่มันได้นะ มัน มันน่าจะแช่ได้นะ อันนี้คือรีวิวไว้นะ เผื่อใครแบบว่าที่บ้านมี มีถังแบบนี้เนาะ ถังน้ำแบบนี้ ก็มาตัดใช้สำหรับที่จะแช่ถั่วนะ ตามคิดว่าถังนี้น่าจะแช่ได้ สองโลเนาะ เพราะงั้นแล้วก็เตรียมไว้นะ เผื่อใครจะเพาะในจำนวนมากขึ้น แบ่งปัน ผู้อื่นได้ทานได้มากขึ้นนะคะ เพราะมันเป็นถั่ว ที่มี ไม่ต้องใช้ไม่มีสารเคมีอะไรเลยอะ โอเค เดี๋ยวจะล้างถั่วก่อนนะพี่น้องจ๋า แล้วเดี๋ยวเราไปก่อไฟต้มน้ำกัน <laughs> แล้วค่อยเอาน้ำอุ่นมาผสม โอเค เมื่อกี้เราก็ล้างถั่วกันเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวแตมต้มน้ำแป๊บหนึ่งนะ ค่อยๆทำไปพี่น้องค่ะนะ ทำธุระอื่นด้วยนะ แล้วเราก็ทำอันนี้ด้วยนะ สลับไปสลับมา เดี๋ยวเราก็ เอ่อ เอาน้ำไปผสมนะ แล้วก็แช่ ก็ประมาณสี่โมงห้าโมงเย็นเราก็จะได้เพาะถั่วงอกกันอีกรอบนึงแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามา อันนี้ก็คือว่าใส่น้ำปกติเอาไว้เนาะ น้ำอุณหภูมิปกตินะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำร้อนเข้าไป ผสมนะ แล้วก็ใช้มือเรานิ้วเราเนี่ยนะเช็คนะ ประมาณสี่สิบองศานะคะ แล้วก็แช่ไว้ประมาณ เนี่ยกำลังแช่ประมาณ เจ็ดแปดโมงก็ จะได้ทำก็เวลา แล้วก็เช็คดู อ่ะ ก็ประมาณ ใส่ไปเช็คไปใส่ไปเช็คไปนะ โอเค แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเราไปเพาะถั่วงอกกันค่ะ